สวัสดีค่ะน้องๆ หิวกันหรือยังคะ ได้ยินเสียงท้องร้องจอกๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำขนมเค้กแตงไทย เรามาดูหนังสือนิทานแนะนำกันก่อนนะคะ นั่นก็คือเรื่องมีอะไรให้ฉันกินบ้าง ไปดูเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ จอกจอก หิวหิวหิว ไปหาอะไรกินดีกว่า เมื่อฉันไปเจอเจ้ากบ เจ้ากบกินแมลง แล้วฉันล่ะกินได้ไหม ไปเจอนก แล้วนกจะกินอะไรล่ะคะ แล้วเราจะกินได้ไหม ฉันไปเจอเจ้าหมา แล้วเจ้าหมากินอะไร อ้าว แล้วเรากินได้ไหมล่ะ เนื้อเรื่องถัดๆมา มีสัตว์มากมายที่ฉันไปเจอ และแล้ว สิ่งที่ฉันกินได้ จะอยู่ที่ไหนกันนะ น้องๆพอจะรู้ไหมคะ คิดว่าน้องๆต้องรู้แน่ๆเลย สิ่งที่เรากินได้วันนี้พี่จิ๋วกำลังจะพาน้องๆไปทำนะคะ จบจากหนังสือนิทานแนะนำแล้ว เราก็ไปทำเค้กแตงไทยกันเลยค่ะ รับรองว่าน้องๆกินได้แล้วก็อิ่มอร่อยด้วย พร้อมกันแล้วเราไปทำกันเลยนะคะ มาแล้วค่ะ วันนี้พี่จิ๋วจะพาน้องๆไปทำเค้กแตงไทยกันนะคะ ก่อนหน้านี้เราเคยทำเค้กกล้วยหอมไปแล้วนะคะ ส่วนผสมก็จะคล้ายกันเลย หรือว่าเหมือนกันเลยก็ได้นะคะ ไปดูวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้ก่อนนะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราจะร่อนแป้งก่อนนะคะ ผสมแป้งเค้กแล้วก็แป้งอเนกประสงค์เข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ใส่ในกระชอนร่อนแป้งนะคะค่ะ ใส่ผงฟูลงไปนะคะ 1 ช้อนชานะคะ เบกกิ้งโซดานะคะ ครึ่งช้อนชาก็พอนะคะ แล้วก็ร่อนแป้งที่เหลือต่อจนเสร็จเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอกไข่ใส่ในชามผสมนะคะ 2 ลูกนะคะ เฮ้ย ลืมใส่ถุงมือ ใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะคะ ใส่ทีละน้อยนะคะ ใช้เครื่องตีไฟฟ้านะคะ ไฟต่ำนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ตะกร้อมือนะคะ ค่อยๆหยอดน้ำตาลลงไปค่ะ แล้วเราก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อ แตงไทยลงไปนะคะ อาจจะต้องใช้มือช่วยในการบีบนะคะ เหมือนเราทำเค้กกล้วยหอมอะค่ะ เราก็ใช้มือบี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้ชิ้นเนื้อ ติดลงไปในขนมด้วยนะคะ ถ้ามันเละเกินไปพี่จิ๋วว่ามันก็ไม่อร่อยอะค่ะ ก็จะไม่ได้รสชาติเนื้อของ แตงไทยนะคะ เลยใช้วิธีนี้ดีกว่า แล้วแต่ชอบนะคะ ถ้าชอบเนื้อ ละเอียดก็ใส่เครื่องปั่นนะคะ พี่จิ๋วอยากให้มันมีเนื้อติดบ้างนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นตัวๆอยู่เลยนะคะ ต่อไปเราจะใส่แป้งลงไปแล้วนะคะ ใช้มือเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าพี่จิ๋วใส่ถุงมือนะคะ เหมือนเราทำขนมไทยค่ะ ตะล่อมให้แป้งกับ ขนมแป้งกับน้ำเข้ากันนิดหน่อยแล้วก็ใช้เครื่องตีทีหลัง ผสมนมลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ค่ะ พอใส่นมไปแล้วน้ำมันก็จะเยอะนะคะ ดังนั้นใช้กระชอนดังนั้นเราจะใช้ตะกร้อไฟฟ้าไม่ได้แล้วนะคะ ต้องใช้ตะกร้อมือ คนให้มันเข้ากันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อจากนี้เราก็จะไปเทลงใน แม่พิมพ์ที่เราจะเอาเป็นอบนะคะ สำหรับถาดที่เราจะเอาไปอบขนมนะคะ เราจะรองถาดด้วย กระดาษไขก่อนนะคะ เอากระดาษไขมารองเลยนะคะ เราได้ถาดที่รองด้วยกระดาษไขแล้วนะคะ แล้วเราก็เทลงไปในนี้เลยค่ะ ไม่ต้องใส่ลงไปเยอะนะคะ เพราะว่า มันอาจจะฟูขึ้นมา เพราะว่าเราใส่ผงฟูด้วยนะคะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ อีกใบหนึ่งนะคะ เรามีถาดอยู่2ใบนะคะ เรียบร้อยนะคะ ได้ทั้งหมด2ถาดนะคะ ต่อไปเราจะเอาเข้าไปในเตาอบเลยนะคะ อบที่ความร้อน 150 องศานะคะ ประมาณ 30 นาทีก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมเค้กแตงไทยของพี่จิ๋วนะคะ หน้าตาออกมาจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดดูนะคะว่า จะเป็นยังไงแล้วก็รสชาติจะใช้ได้หรือเปล่า อันนี้เป็นด้านล่างของเค้กนะคะ ก็ถือว่าสุกใช้ได้นะคะ ใช้เวลาอบประมาณ 40 นาทีเลยนะคะ ใช้ไฟ เริ่มต้นที่ 150 แล้วก็เพิ่มความร้อนเป็น 200 องศานะคะ พี่จิ๋วชิมแล้วนะคะ อร่อยดีนะคะ ก็หอมอร่อยมีเนื้อแตงไทยปนมาด้วยนะคะ น้องๆทำตามแล้วก็อย่าลืมส่งรูปแล้วก็ หรือว่าถ่ายเป็นวิดีโอมาให้พี่จิ๋วดูด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ